สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel เอาละค่ะ เหมือนเช่นเคยนะคะ ทุกวันอังคารทุ่มครึ่งเราจะมาพร้อมกับการรีวิวเด้นี่เลยค่ะ อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมาก พระเจ้าสิ่งนี้คือ ตู้กาชาปองแบบดิจิทัลค่ะทุกคนคะเนอะทุกคนรู้จักตู้กาชาปองใช่ไหมคะที่เราจะแบบหยอดเหรียญแล้วบิดบิดหมุนหมุนให้มีลูกออกมาค่ะ และที่สำคัญนะคะ เจ้านี่เนี่ยมาในคอนเซปต์ของการ์ตูนดิสนีย์นี่เอาละค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าตู้กาชาปองพกพาแบบดิจิตอลเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ลุย <laughs> ชเวบนี่เลยค่ะ เราก็มาอยู่กับ packaging นะคะ ตัวกล่องของกาชาปองดิจิตอลด้านข้างเนี่ยเราสามารถถ้าเรามีสองเครื่องเนี่ยเราเล่นกับเพื่อนได้นะคะ เหมือนดิจิไวสมัยก่อนเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีการส่งของขวัญให้กันได้ด้วยค่ะน่าจะมีมินิเกมด้วย นี่ไงตู้กาชาปองดิจิตอลซึ่งในเครื่องก็จะมีตู้อีกหลายแบบให้ดูให้สะสมนะคะ รวมไปถึงพอเราบิดออกมาได้ปุ๊บเราก็จะต้องสะสมตัวละครของเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะมีการแบบเลี้ยงให้ตัวละครเราจนโตอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้กลายร่างตัวละครอะไรเงี้ยเฮ้ยนะดูมีความเป็น tamagotchi ไปอีกนะคะจึ๊บเจเดนอุ้ยเห็นหัวเขียวๆมาเร็วค่ะทุกคนคะเจอเจอเนอะด้านในยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกนี่ค่ะเดาว่าอันนี้เนี่ยคือคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็ด้านในนี้เนี่ยก็จะมีตัวอุ้ยน่ารักให้เป็นพวงกุญแจมาให้ด้วยอ่ะดูสิคะแล้วก็ในนี้เนี่ยจะมีคู่มือการใช้งานเหมือนกันเวอร์ชั่นแบบเป็นขาวดำนะคะดูหูยอ่านไม่ออกเลยเขาก็จะสอนนะคะว่าเกมมีหมวดต่างๆมีอะไรบ้างอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะซึ่งเราสามารถหาข้อมูลจากตรงนี้ได้ค่ะรวมไปถึงนี่เลยค่ะที่เด็ดและคลายแม็กของเราอึจึบอึจึบนี่ได้มาแล้วชิจึบเจนนี่เลยตู้กาชาปองของเรานะคะดูสิเฮ้ยน่ารักอะดูดิมีความกระจกใสๆตรงเนี้ยเฮ้ยเก๋ค่ะซึ่งตรงช่องนี้เนี่ยเราสามารถเอาตัวนี้นะคะมาประกอบได้นี่ค่ะเออจึ๊บปึ๊บคือเราประกอบอย่างเงี้ยมันจะเป็นพวงกุญแจใช่ไหมแต่ถ้าเราอะจึ๊บนี่แกะออกมาได้ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะเห็นช่องไหมคะเราสามารถนี่ค่ะใส่เข้าไปค่ะจึบนี่มาแล้วน่ารักนะคะทีนี้เนี่ยพอเราจะเริ่มเล่นนะคะเรามาดูด้านหลังเนี่ยเขา require ไว้ว่าเราต้องใส่ถ่าน สอง เอ ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วยังไม่ได้เตรียมถ่านนะคะเดี๋ยวซอฟขอตัวไปหาถ่านมาใส่ก่อนค่ะ <laughs> จ้าดาได้มาแล้วค่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าได้แล้วอ้าวใช้สามก้อน <laughs> ขอไปหาอีกก้อนหนึ่งก่อนนะคะตูดเอาใหม่นะคะปรากฏคือต้องใช้ถ่าน สาม เอ นะคะจำนวนสามก้อนค่ะมาค่ะโอ้ซอฟก็อ่านผิดนะปฏิโท <laughs> มาค่ะใส่เรียบร้อยแล้วงั้นเราปิดฝาก่อนมะนะมาแล้วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยเนอะโอ้ยแสงจะเห็นไหมอ่ะโอ้ยน่ารัก โอ้โน นี่คือ introduction ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอไขไขกลับเข้าไปก่อนนะคะ เฮ้ยและนี่ก็คือหน้าตาตัวเครื่องนะคะ ก่อนที่เราจะตั้งชื่อเนี่ยซอฟเพิ่งเห็นค่ะว่าเจ้าเล่มนี้ที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันเป็นสติกเกอร์ให้ดูเลยดีกว่านะคะ เราก็สามารถแกะออกมาประดับตรงนี้ให้ตู้ของเรามีความน่าสนใจได้ขึ้นไปอีกค่ะ ลุยค่ะอาจารย์เนาะ อาจึ๊บ อาจึ๊บนี่เราสามารถแปลเก๋ๆให้แบบว่ามีการฉลับมาอย่างนี้ก็ได้นะ จึ๊บนี่ ก็จริงก็จริงได้แล้วน่ารักเก๋ๆนะคะโอเคอะจึ๊บนี่โอ้โหด้านในนะคะก็คือลายแทงค่ะของจำนวนกาชาปองทั้งหมดที่เราจะสามารถหาได้จากในเกมนะคะมีหลายตัวละครและแต่ละตัวละครก็มีหลายพันหลายเวอร์ชันหลายร่างด้วยโอ้โหเล่นกันมันตาแฉะเลยคราวนี้สุดยอดนี่แล้วก็คือต้องตามหาตัวละครเหล่านี้ให้ครบนะคะซึ่งโอ้โหได้บิดกันสนุกแน่ค่ะงานนี้ โอเคทีนี้พอเราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะต่อมาเรามาดูกันในหน้าจอกันเลยดีกว่าตอนนี้เนี่ยอยากให้เดานะคะคืออ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกแต่เดาว่าเขาให้เราตั้งชื่อเราเลือกเราเลือกตัวอักษรได้ด้วยการบิดตรงนี้ค่ะ เฮ้ยดูสิเฮ้ยไม่มีภาษาอังกฤษเลยเหรอไอ้นี้ภาษาอังกฤษได้ไหมอ้าวหาภาษาอังกฤษไม่เจองั้นขออนุญาตตั้งเป็นมั่วๆภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะตั้งเรียงกันเลยค่ะมีความครีเอทีฟสูงมากอันน่ะได้แล้วชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยหัวใจได้หลายสีด้วยอะหัวใจเนี้ยเอาละค่ะชื่อนี้ละค่ะอ้าวอ่านไม่ออกค่ะสรุปชื่อตัวเองตั้งไปชื่ออะไรก็อ่านไม่ออกนะคะใครอ่านออกก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย <laughs> ว่าชื่อที่เราตั้งเนี่ยมันชื่ออะไรโอ้ยงงไปหมดเดี๋ยวนะคะวันนี้เดือนมีนาใช่เสร็จแล้วก็วันที่ใช่ไหมวันนี้วันที่ยี่สิบแปดค่ะโอเคเรียบร้อยค่ะโอเคค่ะน่ามาแล้วตัวละครทีนี้เราก็เลือกได้เลยเราอยากได้ตัวไหนเฮ้ยน่ารักอะเอาตัวนี้แล้วกันมาจุกอยู่ข้างบนนะคะจุ๊บแล้วอะไรเลือกสีผมได้ด้วยโอ้โหโอ้พระเจ้าทำไมมันเท่ขนาดนี้นะเอาผมสีเอาผมสีชมพูแล้วกันค่ะมาเอาชึบแล้วอะไรอีกอ่ะอ่านไม่ออกอะไรแววตา เลือกตาได้ด้วยโอ้โหเนี่ยแหละ tamagotchi เลยนะคะตาหมวยตายิ้มตาปรือตาเซ็กซี่ตากลมตาเป็นประกายนะคะเอออันนี้แล้วกันเบลเบลค่ะชึบต่อไปค่ะเลือกปากค่ะทุกคนคะโอ้โหเอาเป็นปากแมวเนี่ยแหละค่ะน่ารักค่ะโอ้ยเลือกฐานสีได้อะโอ้ยทำไมมันเท่จังอะงั้นเอาสีแดงนั่นแหละนะมาค่ะสีแดงค่ะเสร็จแล้วอ่านไม่ออกเอาอันนี้แหละมาแล้วถือกำเนิดของเราแล้วเฮ้ยมันคืออะไรอะตั้งวันเกิดปะตั้งวันเกิดเอาเป็นวันเนี้ยเนอะที่เราเล่นนะคะเป็นเฮ้ยมีการตั้งวันเกิดให้ได้ด้วยน่ารักเวลาเกิดค่ะ <laughs> เฮ้ยมันละเอียดกว่า tamagotchi ไปไหมอืมเวลาเกิดเหรอคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะบ่ายสามสิบห้าค่ะแล้วไง มายังมายัง มาแล้ว เราจะพยายามเงียบ เพื่อให้ทุกคนได้ยินเสียงค่ะได้ยินเสียงไหมมีเสียงเพลงด้วยนะ โอ้ยน่ารักโอเคค่ะทีนี้คืออะไรอ่ะต่อไปนะคะข้างในเขาก็จะมีอีกหลายหมวดตอนนี้เขาก็น่าจะกำลังสอนอยู่แล้วก็อ๋อเราสามารถ unlock ตู้กาชาปองมาแล้วโอ้ยน่ารักอ่ะเราต้องหยอดเหรียญตอนนี้เนี่ยซอฟมีเหรียญอยู่เริ่มต้นนะนี่เขาก็แบบหยอดเหรียญสาธิตให้แล้วไงต่อต่อไปก็ต้องบิดเหรอบิดเลยบิดบิดบิดออกมาแล้วได้มาแล้วหนึ่งลูกเฮ้ยซอฟได้เป็นพิงกี้จำชื่อไม่ได้อ่ะในเรื่องหมีพูอ่ะเอ้ยน่ารักดูสินี่ค่ะเรามีสองตัวอโดอเดแล้วอะแล้วไงต่อเราก็สามารถเลือกหมวดได้นะคะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะเป็นเกมเหรอ เฮ้ยมีมินิเกมเล่นยังไงอะ เอ้ยจืดพุ่งยิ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 ง ไปเลย เฮ้ยน่ารักยังมีมินิเกมให้เล่นได้ด้วยอะเรียบร้อยค่ะเก็บพิซซ่ามาได้ทั้งหมดโอ้ยขาดอีกชิ้นเดียวเองเฮ้ยมีเกมอ๋อเราสามารถไปเล่นเกมต่างๆเพื่อสะสมเหรียญมาหยอดตู้กาชาปองของเราค่ะเพราะงั้นเดี๋ยวขออีกสักเกมหนึ่งสมมติลองเกมหมีภู เฮ้ยเกมมันเล่นยังไงอ่ะอันนี้ เฮ้ยบินบิน อ้าวอ้าวลูกโป่งแตกเฉยเลยอ๋อเราต้องบิดหลบบิดหลบบิดหลบค่ะเราต้องหลบพึ่ง เราต้องหลบพึ่งค่ะเฮ้ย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 อย่านะอย่านะเมื่อกี้แตกไปหนึ่งใบนะไม่ได้ตั้งใจนะโอ้เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบชอบ <laughs> ชอบความตะมุตะมิและมุ้งมิ้งของตัวเครื่องนะคะนี่ค่ะเราก็ต้องหลบคือสกอร์ยิ่งสูงเนี่ยเราจะยิ่งได้ตังค์เยอะขึ้นปะเย้ ได้แล้วนี่ค่ะได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ พี ค่ะตอนนี้เรามีหกร้อยห้าสิบแล้วเราได้เล่นเกมแล้วหมวดนี้คืออะไรล่ะอ๋อหมวดนี้คือตู้กาชาปองที่เราจะต้อง unlock นะคะเพราะว่ามันก็มีตู้หลายแบบอย่างที่เห็นนะคะมีตู้ปราสาทตู้เจ้าหญิงตู้ต้นไม้ตู้มิกกี้เมาส์เราเข้าไปเลยตู้ Toy Story ค่ะต้องใช้เหรียญทั้งหมดสองร้อยเหรียญ สองร้อย พี เรามีเจ็ดร้อยนะคะไม่แคร์ค่ะฉันมีตังค์หยอดเลยค่ะถึงเวลาหมุนกาชาปองจะดี ดูสิเราหมุนในจอก็จะหมุนได้มาแล้วได้ตัวอะไรฮัลโหล สวัสดีไมวาซาสกิอันนี้ลองดูหน่อยสิคืออะไรหรอฉันตมาจนันเดสกา ปีดอ๋อให้หากล่องสมบัติให้เจอค่ะโอ้โหแล้วสับกันอย่างนี้ คืออะไรคือเสี่ยงดวงใช่ไหมว่าเราจะบิดออกมาได้ตังค์หรือว่าได้กล่องสมบัติอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเสี่ยงดวงอะหนึ่งสองสามเสี่ยงดวงคอยบอกมาเลย come on baby come on baby กล่องสมบัติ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  ได้สองร้อยเหรียญเฮ้ยมันยังมีด่านที่เราต้องปลดล็อกได้ด้วยด้วยนะดูสิคือเราต้องคอยเล่นสะสมเหมือน up level ของตัวเองได้นะคะเพื่อที่จะแบบ unlock ในด่านต่อๆไปเฮ้ยมีการสะสม item มาต่อจิ๊กซอว์ได้อ๋อเมื่อกี้เฮ้ยมีหลายโหมดให้เล่นนะเนี่ยโอเคค่ะและนี่ก็คือหอมปากหอมคอนะคะกับเจ้าตู้กาชาปองดิจิตอลสิตอนนี้เราได้มาหลายตัวแล้วนะคะถ้าเราตั้งใจเล่นในอนาคตเราก็จะมีแบบเต็มตู้แบบ เย้เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในครั้งนี้กับเจ้า ตู้กาชาปองแบบดิจิทัลเนอะมันไม่ได้เป็นแค่ตู้กาชาปองเท่านั้นนะคะ อย่างที่เราเล่นกันไปเนี่ยมันแบบมีความเป็น tamagotchi อยู่ในนั้นนะคะ มีความเป็นมินิเกมนู่นนี่นั่น ถือว่าแบบเป็นอะไรที่เก๋กูดมากใช่ไหม <laughs> เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟและเจ้าตู้กาชาปองจิ๋วนี้ด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าซอฟจะเอาอะไรมารีวิวอีกอย่าลืมติดตามชมวันอังคารทุ่มครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ซอฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน <laughs>